วันที่ 11 สิงหาคม 2564 ขณะนี้ทั่วโลกมีไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าที่แพร่กระจายได้รวดเร็ว มีอัตราการแพร่ทางอากาศสูงและรุนแรง ผู้ที่มีเชื้ออยู่ในร่างกายไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับผู้รับเชื้อ แม้อยู่ห่างกันเพียงครึ่งเมตร หรือใช้เวลาเพียง 14 วินาทีเดินสวนกันครู่เดียวก็ติดเชื้อได้แล้ว การเผชิญหน้ากับเชื้อโรคที่กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเช่นนี้ อาวุธสำคัญของมนุษย์มีเพียงภูมิคุ้มกันในร่างกาย สิ่งสำคัญที่สุดคือ ร่างกายของท่านต้องสร้างภูมิคุ้มกันได้ นอกเหนือจากการใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือเป็นประจำแล้ว หลังจากกลับถึงบ้านในแต่ละวัน ต้องใช้น้ำเกลือหรือน้ำส้มสายชูกลั้วคอ หรือดื่มน้ำชาก็ได้ เพราะก่อนที่เชื้อโรคจะเข้าสู่เซลล์ในปอด มันต้องใช้เวลาในการฟักตัว ดังนั้นเราต้องทำการป้องกันในชีวิตประจำวันให้ดี ขณะเดียวกันยังต้องเพิ่มระดับภูมิคุ้มกัน เพิ่มความแข็งแรงของร่างกาย และเพิ่มพลังบวกให้แก่จิตใจ สิ่งสำคัญต้องพูด3รอบ เวลากลับจากข้างนอก นอกจากจะต้องล้างมือแล้ว ยังต้องดื่มน้ำชาร้อน หรือใช้น้ำเกลือ หรือน้ำส้มสายชูกลั้วคอด้วย อรุณสวัสดิ์ วันที่ 11 สิงหาคม 2564 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 43 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง การฝึกความอ่อนนุ่ม คือการฝึกปฏิบัติความสงบสุข และอิสระเสรีที่ยิ่งใหญ่ให้ชีวิต 1.3 การฝึกความอ่อนนุ่ม คือการฝึกปฏิบัติความสงบสุข และอิสระเสรีที่ยิ่งใหญ่ให้ชีวิต รู้แต่เพียงว่าต้องจดจ่ออยู่กับการทำเพื่อสรรพสิ่งทั่วหล้า และยินดีทุ่มเทเพื่อสรรพชีวิตในโลก นี่คือความรักและคุณธรรมที่ดีงามของเต๋า ซึ่งมีลักษณะอ่อนนุ่ม ผู้มีเต๋าจะเป็นเช่นเดียวกับเต๋า มองสรรพสิ่งทั่วหล้า เหมือนเป็นบิดามารดา ผู้เลี้ยงดูฟูมฟัก และจะอุทิศทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อพวกเขาอย่างเต็มความสามารถ ท่านเหลาจือมักใช้คุณสมบัติของน้ำมาเปรียบเทียบหลักเหตุผลของอ่อนพิชิตแข็งได้ ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 8 ท่านได้อธิบายถึงความคิดที่ให้ความสำคัญต่อความอ่อนนุ่มว่า น้ำหล่อเลี้ยงสรรพสิ่งโดยไม่ยื้อแย่ง น้ำมีความอ่อนนุ่มที่สุด แต่น้ำที่อ่อนนุ่มนี้สามารถทะลุภูเขาและพื้นดิน หล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง และมีพลังมหาศาลที่ไม่อาจต้านทานได้ นี่จึงเป็นการอธิบายอย่างชัดเจนว่า ความอ่อนนุ่มที่ท่านเหลาจื่อกล่าวถึงมิใช่ความอ่อนแอไร้ความสามารถอย่างที่ผู้คนทั่วไปเข้าใจ แม้ว่าน้ำจะมีลักษณะเฉพาะคือการไหลลงสู่ที่ต่ำ แต่ในความเป็นจริงกลับทำให้น้ำรักษาตำแหน่งที่สูงสักไว้ได้ มีพลังที่แข็งแกร่ง และประพฤติคุณธรรมหนาแน่น ที่สรรพสิ่งในโลกล้วนเลื่อมใสศรัทธา นี่คือบทบาทอูเหวยที่ความอ่อนนุ่มแสดงออก แต่อูเหวยมิใช่ไม่ทำอะไรเลย แต่เป็นการปล่อยไปตามธรรมชาติ คล้อยตามสรรพสิ่ง ภาคเพียรในการทำตามธรรมชาติ และพยายามอย่างไม่หยุดหย่อน การที่อูเหวยมีพลัง เพราะไม่เรียกร้องอะไร ดังนั้นไม่มีความทะยานอยากย่อมแกร่งกล้า และเนื่องจากไม่เรียกร้องอะไร จึงคงอยู่ได้ยาวนาน ด้วยเหตุนี้ การค้นพบความหมายของความอ่อนนุ่ม จึงเป็นการมอบอุทิศต่อมนุษย์ ครั้งใหญ่ของท่านเหลาจื่อ การฝึกฝนคุณสมบัติของฟ้าดินที่อ่อนนุ่ม คือการฝึกฝนความสงบสุข และอิสระเสรีให้ชีวิต อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 11 สิงหาคม 2564 เผยแพร่วันที่ 1285